Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely.
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวอัปเดต Minecraft ปีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหนะครับตอนนี้ทางผู้พัฒนานะครับเขาก็ได้ปล่อย Minecraft ปีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง มาให้เราอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ก็นะครับสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับก็ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะครับผมนะ ก็สังเกตได้ที่ด้านบนนะครับก็จะมีเขียนว่าเบต้า หนึ่งจุดสองจุดศูนย์จุดสอง GUI สาม แล้วก็จะมี อ่าบอกชื่อรุ่นของโทรศัพท์นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมต่อไปครับมาดูที่อ่าโลโก้นะครับผมนะโลโก้จะเปลี่ยนจาก Minecraft Pocket Edition เป็น Minecraft นะครับผมนะมีแค่ Minecraft นะครับผมก็จะไม่มี Pocket Edition อีกแล้วนะครับผมนะก็จะเป็น Minecraft เต็มตัวแล้วนะครับผมนะฮะ โอเคต่อไปมาดูที่ส่วนของ background ด้านหลังนะครับผมนะโอ้โหนะครับดูครับผม ก็จะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับทำให้เราโอ้โหรู้สึกแบบว่าเป็น เกมที่น่าเล่นมากนะครับผมนะโอ้โหดูนะครับผมนะ ก็ต่อไปนะครับผมมาดูในส่วนของ Setting กันบ้างนะครับผมนะสำหรับในส่วนของ Setting เนี่ยก็จะมี แบบใหม่เนี่ยผมนะเป็นแบบเอ่อน่าดูครับผมอ่าโอ้โหเป็น GUI แบบใหม่นี่ครับผมนะแล้วก็ดูที่ Controller หรือเปล่านะผมนะก็จะมีเออเป็นแบบใหม่นะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะผมในส่วนของ Setting เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับผม มาดูของวิดีโอกันบ้างนะครับส่วนของวิดีโอครับก็จะมี Hide เอช ยู ดี นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปิดพวก ปุ่มบังคับหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะครับผมก็จะมี render อะไรเนี่ย render อะไรไม่รู้นะผมนะ มีนี่เลยนะผมนะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเพิ่มมาใหม่นะผมเป็น Smooth Lighting นะครับผมนะส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Show Auto Save Icon นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอ่าส่วนตรงนี้จะเป็น Hide Hand นะครับผมจะเป็น ปิดแขนนั่นเองนะผมนะแขนของตัวละครใน Minecraft นั่นเองนะผม แล้วก็ปิดไว้นะผมนะเราถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะปิดแขนของเรานั่นเองนะผม ส่วนพวกนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะผมตรงนี้ก็จะเป็น Sync Screen อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน นะพวกนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรเนี่ยผมอ่าตรงนี้ก็เป็น default setting ครับก็คือ เราสามารถที่จะ reset ได้นะผมนะถ้าเราตั้งค่าผิดเนี่ยเราก็กด default ไปนะผม ก็ประมาณนี้เลยนะผมในส่วนของ อ่าภาษาเนี่ยผมก็ยังไม่มีภาษาไทยนั่นเองนะผมนะก็ต้องรอต่อไปนะครับผมโอเค ต่อไปนะมาดูที่ใน Play กันบ้างนะผมใน Play นะครับในส่วนของ Play เนี่ยผมก็จะมีตรงนี้นะครับผมนะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ก็นะสำหรับเวอร์ชันนี้เราก็ยังเล่นเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับ หรือได้ผมก็ยังไม่รู้นะ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า coming soon นั่นเองนะผมก็คงต้องรอต่อไปนะผมโอเคมาดูที่อ่าใน world กันบ้างนะผมนะเดี๋ยวผมจะเข้า world เลยแล้วกันนะผมในส่วนของการสร้างโลกเนี่ยผมก็จะมีตรงนี้ครับผมนะมี starting map หรือเปล่านะผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับตรงนี้ก็จะมีอันที่สองเนี่ยจะเป็น bonus chest นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเป็นกล่องพิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับเวลาที่เราเล่นโหมด survival เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับอันที่สองเนี่ยผมผมเปิดไม่ได้นะครับก็นะถ้าสร้างใหม่ครับก็สามารถที่จะเปิดได้นะผมอันที่สองนะฮะส่วนตรงนี้ครับก็จะมีอ่าเขียนว่า member อะไรไม่รู้นะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับผมโอเคก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะผมนะก็ตรงนี้ก็จะมีการปรับอะไรแบบใหม่เลยนะผมนะก็ลองไปศึกษากันดูเอาเองนะครับผมผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับผมโอเคต่อไปก็เข้าไปดูใน World กันเลยนะครับผมมาที่หน้าโหลดนะครับผมหน้าโหลดก็จะมีเป็นแบบใหม่เลยนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเวอร์ชันนี้อัปเดตอะไรที่โคตรเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีอ่าไฟล์นะครับผมไฟล์ที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็รอ map โหลดนะครับผมโอเคนะผมพอเราเข้ามาใน World นะครับก็จะเห็นไอเทมใหม่นะครับผมนี่ก็เป็นไอเทมใหม่ครับที่เพิ่มเข้ามาใน Minecraft ปีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นี่เองครับผมก็จะมีกระจกหลากสีนะครับผมมีกล่องเพลงแผ่นเพลงแล้วก็มี Armor Stand นะครับผมนะนี่เลยนะผมแล้วก็จะมีนกแก้วนั่นเองนะผมมีนี่ก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับผมโอเคไอเทมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับมีพลุด้วยนะผมนะนี่ก็เป็นพลุนะครับผมเราสามารถที่จะจุดได้ด้วยนะครับผมนะสุดยอดจริงครับผมนะเวอร์ชันนี้ก็อัปเดตโคตรเยอะเลยนะผมแล้วก็จะมีหนังสือนะครับอันนี้ก็ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่าสำหรับไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะผมโอเคต่อไปก็ลองสังเกตที่ด้านบนนะผมจะมีปุ่มหยุดนะครับผมนะเหมือนใน iPhone เลยนะผมเราสามารถที่จะหยุดเกมได้นะผมประมาณนี้นี่ครับผมก็สุดยอดนะผมนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มแชทนั่นเองนะผมก็เราสามารถที่จะพิมพ์คำสั่งได้นะผมตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับสุดยอดนะครับผมมาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะผมอ่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโคตรใหม่นะผมนะผมก็ยังไม่คุ้นเคยกับ GUI แบบใหม่นะผมนะแต่ว่าแบบนี้มันดีนะผมนะมันดีมากนะผมอ่าเวลาที่เราอยากรู้ว่าไอเทมนี้มัน craft ยังไงเราก็สามารถที่จะกดดูได้นั่นเองครับผมอันนี้คือ craft ไม่ได้นะครับผมอ่าสำหรับเราอยากดูไม้ stick เนี่ยเขาก็จะมีบอกเลยนะครับที่ crafting ตรงนี้ครับผม อ่าและอีกอย่างนะผมสำหรับเวอร์ชันนี้ครับเราก็สามารถที่จะ อ่าลากของไอเทมได้เหมือนในคอมเลยนะครับสุดยอดจริงครับผมนะก็จะทำให้มัน เหมือนใน พี ซี มากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะสำหรับเวอร์ชันนี้นะฮะโอเค ดูกันนะผมอันนี้ก็น่าวิธีครับโต๊ะ enchant นะผม คล้ายๆกับ mod ที่ผมเคยรีวิวไปครับ mod เอ็น อี ไอ นะประมาณนั้นเลยนะผม นี่ก็เป็นวิธี craft กล่องเพลงนะผม อ่าตรงนี้ครับก็จะมีแผ่นเพลงนะครับผมนะมีแผ่นเพลงครับผม โอเคนะครับผมสำหรับการอัปเดตของ Minecraft ปีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปอัปเดตใน Play Store ได้เลยนะครับผมนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมนะผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคสวัสดีครับ